ก็จะพามาแนะนำร้านป้าล้วนชวนชิมที่อยู่วัดอินทารามนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่มดก็เป็นลูกชายป้าล้วนนะเป็นรุ่นที่2แล้ว พี่มดช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ประวัติของร้านเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับที่ร้านเป็นเกาเหลาเนื้อนะครับเครื่องในวัวที่ขายมา3รุ่นแล้วครับก็ น้ำซุปเราจะเป็นแบบสองชนิดนะครับก็คือทานแบบก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือว่าปรุงพิเศษก็คือใส่พริกมะนาวแบบต้มยำ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่า3รุ่นเนี่ยกี่ปีแล้วครับผม
อยู่70 ปีแล้วครับผม
70 ปีแล้วนะ
ครับผม
โอเคแล้วสินค้าของร้านพี่อ่ะมีอะไรบ้างนะ
ก็มีเนื้อเปื่อยนะครับเนื้อสามชั้นนะครับ เนื้อน่องลายนะครับ
ที่ตามสบายยังไม่ถ่ายถ่ายแล้วค่อยบอก
แล้วก็เครื่องในปอดไส้ปลากิ้วม้ามสะใบายนางอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนื้อสดลูกชิ้น
ส่วนลูกชิ้นครับ
หาง
หางวัวครับที่เสียตัวเดียวอันเดียว
ตัวเดียวอันเดียว มีครบหมดทุกอย่าง
มีครบครับผม
แล้วเวลาถ้าเกิดจะมาร้านพี่เนี่ยมายังไงล่ะ
ก็ขับรถมานะครับก็คือเข้ามาจอดในวัดอินทารามได้ติดกับศาลาริมน้ำนะครับ
วัดอินทารามอยู่ถนนเทิดไทย
เพื่อไทย
12 ประมาณ 12นะ
ใช่ใช่ครับผม
ที่ตลาดพลู
ตลาดพลูครับ
นะแล้วถ้าเกิดว่าไม่ขับรถมาทำยังไงพี่โทรมาอยากสั่งยังไงครับถ้าไม่ขับรถมา
ก็ โทรที่081นะครับ
081
786
786 0964อีกครั้งได้ไหมครับผม
0964นะครับหรือว่า 081นะครับ
081
786
786
0964ครับ0964ครับ
0964แล้วเราสั่งแบบวงในสั่ง
วงในสั่งเก็ต
ฟู้ดแพนด้า
ครับผม
สั่งเก็ตสั่งแก๊ปได้หมดเลย
ได้นะครับหรือว่าโรบินฮูดที่ประเทศแอปเปิดใหม่โรบินฮูดก็สั่งได้นะครับ
ได้แล้ว อ๋อ
ครับ
พี่เชิญชวนลูกค้าแล้วขอบคุณลูกค้าหน่อยครับผม
ก็จะให้มาลองกินเกาเหลา ที่ ขายมาระยะเวลาที่นานแล้วก็ ตั้งสูตรดั้งเดิมครับ ก็ลองมาชิมดูครับ
เมื่อกี้ลืมถามว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมงนะครับ
ลองดู เปิดตั้งแต่ 6:30 ถึงเที่ยงครึ่งครับประมาณ
เปิดทุกวัน
ทุกวันครับผม
โอ้